ราศีธาตุน้ำ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธาและนับถือกราบไหว้ท่าน ท่านมีรูปลักษณะอย่างไร แล้วท่านสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์หรือดลบันดาลให้คุณที่เกิดเดือนกรกฎาคมสมปรารถนาในเรื่องใด มาค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาเลือกไพ่นะคะ หากคุณมีญาณหรือจิตสัมผัสนะคะ ให้คุณอธิษฐานจิตค่ะ ไพ่สามกองนี้ คุณจะเลือกกองไหนนะคะ มาค่ะ แม่หมอขอเลือกกองกลางก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บไพ่สองกองก่อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธานับถือกราบไหว้ท่านนะคะ ท่านมีรูปลักษณะเช่นไรหรืออย่างไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ถ้วยนะคะ เจ้าที่ของคุณนะคะ ท่านอาจจะเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ ท่านอาจจะอยู่ใกล้แถว ห้วยหนองคลองบึงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งที่ ค่อนข้างมีแม่น้ำสายน้ำแล้วก็อุดมสมบูรณ์มีกรวดทรายนะคะ แล้วก็มีหินนะคะ ประดับประดาค่ะ เป็นหินสีนั่นเองนะคะ ท่านอาจจะเป็นพญานาคราชนะคะ องค์เทพผู้หญิงนั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นพระแม่โคศพหรือพระแม่ธรณีนะคะ ท่านได้ไพ่ถือถ้วยนะคะ ท่านเป็นคนที่อยู่ใน ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ เป็นคนราศี ธาตุน้ำนะคะ ท่านมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีค่ะ จิตใจกว้างนะคะ เหมือนดั่งกับแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะ ได้นั่งเก้าอี้บัลลังก์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเด็กนะคะ เป็นชาวราศีมีนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอจับอีกสี่ใบนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ การเดินทางค่ะ ชาริออส เดี๋ยวก็ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ได้ไพ่เดอะฟลูนะคะ เด็กชายหนุ่ม แล้วก็ได้ไพ่เดอะฮีโรเฟนนะคะ ไพ่สังฆราชค่ะ ลักษณะท่านนะคะ ท่านจะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายด้วยนะคะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะอยู่ในรถนะคะ รถที่คุณโดยสารหรือรถที่คุณมีนะคะ ภายในบ้านขับขี่ค่ะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุ้มครองรถหรือแม่ย่านางนะคะ แล้วท่านก็เป็นองค์เทพผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็มีนะคะ พระสังฆราชค่ะ อาจจะเป็น พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณศรัทธากราบไหว้ที่ท่านอยู่ภายใน ห้องพระหรือเบื้องบนบ้านนะคะ ที่ท่านได้กล่าวมานะคะ นี่ค่ะ ท่านค่อนข้างมีความ ยุติธรรมนะคะ หรือดูแลคุ้มครองคนภายในบ้านนะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ หรือรับฟังค่ะ คุณอาจจะเป็นเด็กหญิงสาวหรือว่าเด็กหนุ่มนะคะ ที่ยังโสดหรืออยู่ในวัยที่มีความอิสระหรือรักความอิสระนะคะ หรือว่าเป็นวัยที่กำลังทำงานค่ะ คุณอาจจะเป็นหนุ่มโสดนะคะ เป็นคนชอบอะไรที่สันโดษชอบทำงานอิสระนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับในกฎเกณฑ์ค่ะ แต่ไพ่มันขึ้นไพ่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกผิดหวังหรือสิ้นหวังนะคะ หรือเหงาหงอยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ใครอาจจะทำงานอยู่ไม่ได้พักผ่อนนะคะ ก็อาจจะเกิดความ หมดหวังสิ้นหวังประมาณนี้นะคะ เหมือนรู้สึกเหงาๆนะคะ แต่เป็นแค่บางช่วงค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอจับอีกสี่ใบนะคะ ในคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ธาตุน้ำนะคะ สิ่งที่ท่านดลบันดาลให้คุณสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณขอนะคะ แม่หมอก็ได้มาแล้วค่ะ ยังไม่ได้สับเลยนะคะ กระเด็นออกมาแล้วค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ ราชินีถือไม้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ดาบค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เหรียญนะคะ ไพ่ไม้นะคะ มีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไพ่สิบไม้นั่นเอง เอ้ย ขอโทษค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องการทำนะทำงานนะคะ หากเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายนะคะ คุณอยู่ในช่วงขมักเขม้นทำการทำงานค่ะ หรือคุณอาจจะ ไม่ได้หยุดพักผ่อนช่วงเทศกาลนะคะ คุณอาจจะเร่งแบบว่าหาเงินนะคะ เป็นไพ่ครอบครัวนะคะ คุณนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะขยันมากเลยค่ะทำงาน และช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยหรือว่าอยากพักผ่อน แต่ว่าการงานของคุณนะคะ เป็นงานของครอบครัวนะคะ เป็นงานที่คุณค่อนข้างที่จะทำงานหนักพอสมควรค่ะ นี่ค่ะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวของคุณอาจจะมีงานธุรกิจส่วนตัวที่เป็นของครอบครัวที่คุณทำงานนะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะ คุณเลยต้องทำงานนะคะ ทำสิ่งดีๆค่ะ เพื่อให้ครอบครัวนั้นมีเงินนะคะ แต่ผลสอบสุดท้ายที่ตอบแทนค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆ เป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ อะไรก็จะเกิดขึ้นใหม่ๆค่ะ จากสิ่งที่คุณทำนะคะ ให้แก่ครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นการงานการเงินนะคะ หรือมีธุรกิจใหม่ๆที่เกิดการขยับขยายภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่หมอมาขอต่อนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ เด็กผู้ชายนะคะ ค่อนข้างมีอายุนะคะ ถือดาบค่ะ เป็นไพ่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอนับดาบค่ะ สามดาบ สี่ดาบ เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการขัดแย้งนะคะ หรือมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะ จากการร่วมธุรกิจหรือลงธุรกิจลงเงินไปนะคะ อาจจะมีปัญหาที่ทะเลาะกันบ้างนะคะ ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออีกสามใบค่ะ แล้วช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงภาวะเหนื่อยและอยากพักนะคะ จากการที่คุณมีปัญหาก็ได้นะคะ ปัญหากันอาจจะเป็นการทำงานหรือความที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ในในการที่คนนึงอยากทำอีกอย่าง แต่ว่าอีกคนนึงอาจจะมีแนวคิดที่อยากจะทำอีกอย่างเพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวนั้นมีเงินมีทองขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ ที่ทันสมัยหรือมีแนวคิดที่แตกต่างออกไปจากครอบครัวนะคะ ครอบครัวของคุณอาจจะทำผลผลิตหรือภายในครอบครัวออกมาเป็นแบบแบรนด์แบรนด์ของครอบครัวแบบนี้อย่างนี้แล้ว คุณก็อยากขยับขยายนะคะ แต่คุณก็อาจจะมีหัวคิดแบบทันสมัยขึ้นมาค่ะ เลยเกิดการขัดแย้งกับคนภายในครอบครัวนะคะ แต่ว่าผลสุดท้ายนะคะ คุณพักค่ะ เหมือนคุณ เหมือนคุณตัดสินได้นะคะ เหมือนค่อยๆใจเย็นนะคะ แล้วคิดทบทวนค่ะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่มีกำลังมีไฟหรือไฟแรงนะคะ คุณได้ไพ่ผู้ชายถือดาบนะคะ คุณตัดสินนะคะ โดยการ ที่คุณจะลงมือทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ คุณตัดสินใจได้เด็ดขาดค่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองค่ะ ตัดสินด้วยตัวเองค่ะ ในสิ่งที่คุณเลือกแล้วนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะคะ กล้าตัดสินใจค่ะ กล้าลงมือทำนั่นเองนะคะ ผลสำเร็จค่ะ สิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ คุณก็ได้เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นทำงานหรือเริ่มต้นในสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วค่ะ อาจจะเป็นการเรียนนะคะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งในเรื่องการเรียน คุณอาจจะเรียนอยากเรียนสายนี้ แต่ครอบครัวก็ไม่โอเคว่าคุณจะเรียนสายนี้นะคะ แต่คุณก็ได้ตัดสินใจแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออีกสี่ใบสรุปนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The Emperor นะคะ ไพ่อำนาจนั่นเองค่ะ และก็ได้ไพ่นะคะ สามไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่นะคะ King นะคะ ถือดาบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่นะคะ เหรียญนะคะ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ คุณอาจจะมีแนวคิดว่าคุณอยากเป็นผู้บริหารนะคะ เป็นผู้นำหรือผู้บริหารในกิจการหรืองานที่คุณนะคะ มุ่งหน้าทำหรือตั้งใจทำขยับขยายนะคะ ให้กับครอบครัวนี่ค่ะ เป็นคุณอาจจะมีงานหลักอยู่แล้วที่เป็นของครอบครัวนะคะ แต่คุณก็ยังมองหาเป้าหมายหรือจุดหมายที่คุณต้องการขยับขยายนะคะ สินค้าที่เป็นของครอบครัวนะคะ ให้มีการขยับขยายหรือเป็นธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นไพ่แห่งการบริหารนะคะ หรือเป็นหัวหน้านะคะ ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ คุณได้ไพ่ถือดาบนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะรักเพื่อนพ้องนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนถือดาบ แต่คุณดาบของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเอียงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะยังมีเหตุผลหรือฟังเหตุผลของคนอื่นนะคะ โดยคนที่เป็นญาตินะคะ หรือคนภายในครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ ลาขอโทษค่ะ เป็นไพ่ผู้ชายถือดาบนะคะ งานของคุณค่ะ ค่อนข้างเป็นงานที่คุณให้ความสนใจหรืองานที่คุณถนัดนะคะ เป็นงานค่อนข้างที่จะใช้วาจาท่าศิลป์ในการพูดหรือเป็นงานละเอียดอ่อน และคุณก็ต้องเข้าใจคนด้วยค่ะ ว่าสิ่งที่เขาต้องการ และก็เป็นอาจจะเป็นการขายบริโภคอาหารที่อาจจะบริโภคอาหารที่อาจจะอร่อยสะอาดและถูก ใจคนที่เขาซื้อหารับประทานนะคะ และเป็นงานที่คุณให้ความสนใจให้ ให้ให้ความสนใจมากๆค่ะ เพราะว่า เป็นงานที่คุณต้องปราณีตนะคะ หรือเพราะว่าเป็นภาพที่เด็กผู้ชายนะคะ กำลังแกะสลักดาวค่ะ คุณค่อนข้างที่จะให้ความสนใจมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขออีกสี่ใบนะคะ หรือคนที่เข้ามารับฟังคุณอาจจะทำงานการค้าขายนะคะ เกี่ยวกับการ ขายเครื่องดื่มประมาณนี้นะคะขึ้นมา การทำงานของคุณนะคะ คุณอยู่ในช่วงที่เป็นการทำงานเร่งสตาร์ทหรือเริ่มผลงานนะคะ ให้โดดเด่นนะคะ หรือเป็นที่รู้จักหรือการค้าขาย ให้ได้ผลผลิตนะคะ คุณอยู่ในช่วงที่ เก็บออมมัธยัสถ์เงินนะคะ เพราะคุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ เหมือนการเก็บออมหรือการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นผลผลิต เริ่มต้นการงานการค้าขายให้มีผลกำไรนะคะ คุณก็เลยอยู่ในช่วงที่ประหยัดค่ะ เพราะอยู่ข้างหลังนะจะเป็นตึกนาราบ้านช่องค่ะ การประหยัดมัธยัสถ์ของคุณเพื่ออนาคตข้างหน้านะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออีกหนึ่งใบค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้กลับไปนะคะ ไปพบปะนะคะ เพื่อนฝูงหรือครอบครัวนะคะ ในบ้านเกิดเมืองนอนนั่นเองค่ะ เพราะคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ ได้พบปะไมตรีสานมิตรสัมพันธ์นะคะ หรือคนได้กลับไปเยี่ยมบ้านช่องนะคะ ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ กลับได้กลับไปอยู่ในสถานที่เดิมๆนะคะ ที่คุณได้มาทำงานนะคะ นี่ค่ะ ไพ่การพบปะนะคะ นี่ค่ะ อาจเป็นไพ่ไม้นะคะ ไพ่ทหารผ่านศึกนะคะ ออกรบมา การทำงานของคุณก็อาจจะทำงานการค้าขายนะคะ ทุกอย่างที่คุณเหน็ดเหนื่อยค่ะ คุณอยู่ในช่วงพักผ่อนนะคะ แล้วพักผ่อนเรียบร้อยอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นงานนะคะ งานของคุณนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ทหารผ่านศึกค่ะ แล้วก็มีเป็นยอดมะกอกนะที่แขวนไว้ข้างบนค่ะ การพักผ่อนของคุณนะคะ เพื่อจะชาร์จแบตให้ตัวเองเพื่อเริ่มงานใหม่นั่นเองนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่เกิดในราศีนะคะธาตุน้ำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไม่ว่าคุณจะค้าขายออนไลน์นะคะ ค้าขายเครื่องดื่มนะคะ หรือมีผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์อะไรใหม่ๆ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ทุกอย่างผ่านพ้นนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรคก็ขอให้แคล้วคลาดและขอให้ปลอดภัยค่ะ